หนาวเลยป่านี้เน้เพืนสีเก่งเชียฮ้อนสั่นได้ว้าอากาศไงมันือมาห้องตายแม่มันแค่วาพี่น้องเ้ยเส้นมึงหอดเลยนะเชียยฮ้อน,นันนำใจว้าหมูลงเส่น้ำ ควายลงแม่มนัเจอพลมคูเข้ไปกับแชนำ้ำนะนี่โคตบําไม่เสริมมากล่ะลินกองสองการเลยเป็นไฟกับโคตเสียวทำไมไปหัวสอดตายเลย,ยหาเรี่องตายแท้ๆ <c oughs> อยากเกล่รายักเย็นขัดเดือย โอ้โอ oh ้มายกัดร like <huh> <ika> ิกกอมันห่อนเด้อพวกเจ้าซ้สๆมือเนี่ยเจอสูตรนี่ก็ไปเป็นใดๆเอาไปลองได้เด้บอ่อพอสงวันลิกเกติดเด่นบาดค่อยตอนแรงๆสิจังเชลิ่กีฬา หอนกี่ว,วันขอแช่น้ำก่อนจักบาทสองบาททะเลส่วนตัวมีความสุขจังเว้ <c ười> ยเย็นกว่าอยู่ห้องแอร์ทำมวแอร์มีว่มีอยู่ข่านยู่เดี๋ยววันนี้ก็เย,ย็นดีกัน หนาวเลยบบดนี้นะมนพลอยลงแม่ผมมันก็นเย็นสบายชาวนาละลายนาวนทุกสตายุกสไตลเชาวนาทุกสไตล์ุกส่ตา์ชาวนา กูต้ปารุงอาค ยิ mm ่งยิงยิ่งฮอามได้หว่ม ม,มึงเสียห่อนสำได้วะอากาศนี่สิเก่งถอดล่มกำนัมบ่ะนะนี่เห็นบ่อนี่มึงเห็นหรือยังเจอเจอโบโคูครับสวัสดียัดยอยบแนวลยวิ นาวิริมสมการคนเดียวอยู่บ้านเลยแหละสามเพียงบ้า